สวัสดีครับสนาไม่ดูในผลครับปดกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้ก็จะมาซ้ําอีกครั้งหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นของน้องบีนะครับน้องบีน้องบีงบีซี่ชนนะครับก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติชมนะครับที่ติชมสนาไม่ดูในผลมาบางท่านก็บอกว่าให้พูดเร็วๆหน่อยอย่าเอออายยืดยาดนะครับก็ขอบคุณนะครับ บางท่านก็บอกว่าขออนุญาตน้องบีหรือยังที่เอาดูดคลิปเขามานะครับบางท่านก็บอกว่าทาคอนเทนต์ตัวเองดีกว่าเรอเอาคลิปคนอื่นมาทําไมประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณทุกกําลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติชมนะครับก็ฝากขออนุญาตน้องบีบีซี่ชาแนลนะครับท่านใดที่ยังอยากฟังเวอร์ชันเต็มๆหรืออยากรู้จักน้องบีซี่ก็ ติดตามน้องเขาได้นะครับ bc channel ตามนี้นะครับนะครับ bc channel นะครับไปชมน้อง bc แล้วก็ลืมอย่าลืมกลับมาชมสรรหาไม่ดูในพลด้วยนะครับนี่ครับตามนี้นะครับ bc channel นะครับอีกช่องหนึ่งก็คุณวิถีคนสอฝั่งโคงนะครับสองช่องเลยก็จะพูดแนวๆเดียวกันนะครับที่อยู่ต่างประเทศก็จะลืมติดตามทั้ง2ท่านด้วยนะครับผม ก็มีน้องบีซี่ชาแนคุณพิถีคนสองฝั่งของนะครับผมหรือว่าเชฟโยอะไรที่ที่พูด,พดกันติดปากนั่นแะครับผมนะครับก็มีอสองท่านนะครับตอนนี้ก็กำลังเป็นที่เหือฮาเจอจับตามองของทางฝั่งสองปบอลาวนะครับก็จะมีเสียงลูกหลาน <c oughs> <c oughs> ขอโทษนะครับเขาเล่นซัดจรวดกันพับกระดาษนะครับ ก็ EP นี้จะมาซ้ำเวอร์ชั่นของน้องบน้อง B.C. Channel ที่เพื่อนๆ FC หลายท่านเรียกร้องมาจากฟังจากน้อง B.C. โดยตรงนะครับคลิปนี้ก็ฟังในเวอร์ชั่นของน้อง B.C. เกี่ยวกับาบางท่านก็บอกว่าเป็นรัฐมนตรีก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าไม่ใช่เขาเป็นแค่อลอง ถ้าเป็นบ้านเราก็เปรียบเหมือนรองผู้ว่าผู้ว่าแขวงอะไรอ่ะห้วยน้ําทาอะไรประมาณนั้นนะครับในผลก็ไม่ทราบนะครับแต่ในผลก็เอาข้อมูลมาจากออวิถีคนสองฝั่งโคงนั่นแหละว่าเป็นรัฐมนตรีกับน้องบีนั่นแหละว่าเป็นถึงขนาดเารัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ในสปปลาวนะครับผมที่เขาออกมาพูดมาพูดแซะแคะแงะเมืองไทยเรานั่นแหละว่า นอนสนามหลวงนอนใต้สะพานลอยมีคนขายบริการทางเพศนี่นั่นนะครับเดี๋ยวมาฟังของเวอร์ชั่นของน้องบีซี่นะครับตามสถานเมนูเด่นผลไปครับในคมเมนต์เราจะเขียนว่าอ่าเราเอา,าพ้นโด้วยพัฒนาระบบเป็นอย่างเด้อพนัพี่น้องอยุคประเทศไทยเพื่นพ้นทุกแล้วแต่ยัง มีคนขอทานเยอะแยะคนนะมีคนไร้บ้านหรือว่าบุ่มีเงินอยู่นั่นเองเนาะนอนใต้สะพานหรือว่าขัวญาติกันนอนข้างสนามหลวงเนวอาสาวบริการทางเพศดินเลี้ยงแถวญาติกันขายบริการอยู่พัทยาแถมยังฆ่ากันตายทุกเมือ่อพี่น้องลองเทียบกับราบนดูมีแนวนั่นบอกว่านะอบอกว่าเราลาวยู่สบายหายห่วงว่าจิตต้อเป็นข้อข้อไปนะ เราเฮาบ่พ้พนด้อยการพัฒนาบ่าเป็นอย่างเดอิออันบ่เป็นอย่างเป็นน้ำเจ้ากันแล้วคนอื่นน่ะเจ้าเคยลงไปถามบ่อว่าเขาชีวิตเขาเป็นจะไดเขายู่ดีมีสุกบ่แล้วเขาคิดจังไดฮู้บอกในทั้งที่ประเทศตัวเองมีทรัพยากรป่าไม้มีแร่ธาตุหลายอย่างถ้าเห็า้หาฮู้จะแค่จกสร้างจากาักษาในประเทศตัวเองนะทำมาด้วยพัฒนานี่เทียบบ่ได้บ่เขาใกล้ได้เลยเนะี่ยามฮู้จะเอาพวงนั่นมาสร้างสารในประเทศ คนขอทานมันมีทั่วโลกมันมีทุกทั่วมุมโลกแม้นแต่ประเทศเราก็มีเจ้าอย่าแกล้งบ้าให้ถุงนง่กตาบอดไปนะมันมีโบเสือจะไปเบิ่งตลาดเศร้าไหมเต็มไปเต็มไปได้บางคนนะเอาลูกน้อยที่หากระเกิดได้เดือดปลายรือว่าลูกน้อยนะสี่ห้าปีนะ 4, ปุ๊ก้าสี่ห้าปีทล้วสองสามปีนะเต็มไปในตลาดทัวรเด่นตนงานตลาดเศร้านะไปเบิ่งไหมโบเสือพ่ะนะ เวลาไปเวลาค่อยไป่ให้เงินในอันห้าพันสองคนนี่มันไปเอื้อนกันมาเป็นสิบมันจุ่แขนงกันมาเลี้ยงเข้าคู่นึ่งนะ่ะเลี้ยงเฟิรกบานคัวน่วยนะึ่งสองถ้่ยอ่ะนะคิดคัด่วที่อีต่นเขานะ่ะสองสามคนนะเขาไปเอื้อนกันมาเป็นแถวเป็นสิบไปเบื้องไหมคนจะจิว่าให้ันประเทศอื้อนเบื้องสภาพในประเทศตัวเองก็ไม่ว่ามันมันดีเบนทุกแย่างแล้วล่า มันบ่มีบ่มีคนด้อยพัฒนามีแต่คนรวยเบิด้ะบบ <_ an> จะจึงว่าความนั้นออกมาได้ฮะ <_ an> จะจึงไปบอกว่าไว้ข่าวว่าคนทุกนอนใต้สะพานเลยว่าคนไร้บ้านบ่มีหันยู่ <_ an> บ่ม่นแต่คนไทยมีทั่วมุมโลก <_ an> สาวบริการทางเพศยืนเดียงแถวการขายบริการยู่อันพัทยาเพราะฉิบห้เจ้าเด้อถ้าเจ้าบุกเคยออกไปนอกโลกบุกเคยออกไปใส่นะ <_ an> สาวบริการยี่พัทยาค่ะนะ คนลาวเลยก็เ,เป็นผู้หญิงลาวเลยตามมาพวกเขาไม่สินเลือดบ่พวกเขาก็ะอยากเลือดอาชีพบ,บริการมันจะเป็นชีพอาชุดจริตยังงี้พวกเขาเต็มใจไปเฮ็ดมันมีภัยบังคับเรามันมีแบบภัยบังคับพวกเขาไปเฮ็ดนะพวกเขาเต็มใจเฮ็ด้วถาม่าพวกเขามีทางเลือกบ่บางคนบอก่ได้มีทางเลือก ผู้ญิงอยู่ในลาวอะนะเดี๋ยวนี้แห้จิบูมีทางเลือกซักเพราะบาอยากนูบอเงยนจบมาหละกับบางคนเงินจบมาน่ะจากเวียดน,นามจากกันมหาลัยสูงสุดม,มันมีเรียกเคสจามบอฟอนะทางการเ,เ,เงินเฟ้อเงินเฟ้อยังบอพอมาเก็บภาษีเขาสิบเปอร์เซ็นต์เงินเดือนกระตั้มอีก่มต้นทีร้าข้าสุดทล้านเจ็ด,ด ว่ามันไหวว่าพวกเขาไหวว่าพวกเขาก็ได้ไหวหรอกกับคนที่ยังหาเลี้ยงพ่อแม่บางคนก็มีภาระที่ต้องเลี้ยงพ่อแม่บางคนก็มีปัญหาหลายอย่างพวกเขาก็ยังมีสิทธิ์เลือกแค่เยนจบสูงสูงมาแล้วได้มีเว like ียกแคดดังได้นั่งแ็ดเบียยในห้องแอร์คือพวกเจ้าค่ะแหละถ้าว่าได้นะถ้าขอเลือกได้นะแต่เผอิญเมื่อเย็นจบสูงมาถ้าเขาบ่มีเส้นมีสายเขาก็ได้ฮ็ดเต้นเบี้ยคือกันอยู่ราวก็มีลายอัน กายบริการนะบเสื้อไปเบื้องไหมรงแหมแถวแม่ของรงแหมแต่อันแถวแคมของนะมีกระปิดทุกวงแหมนแถวแคมของนะมีกระปิดทุกวงแหนสุดแล้วก็มีอันแตู่้หยิงลาวทั้งนั้นโบเสื้อไปเบิ้งสามเลี่ยน้องครไหมคุณยิงอ่ะลาวเต็มอายะอยู่นั่นคว้าโบได้ดูทุกอันนี้คือความจริงอันนี้คือความจริงนะเจาต้องแยกแหเออมันตั้งกันอยู่วงไหนพุณบ่ คืออ่านคนลาวไปเป็นสาวบริการที่ไทยเจ้านายแม่นคนไทยบางด้่นบางทีเขาเ็มผปวฝรั่งหรือว่าเขาเห็น,น้ำกันกัมเมียไทยสุดแลอ้อยูลาวมาตั้งกันว่าไหนเ่รสาวสาวบริการเป็นคนลาวใช่ปะท่างแกเป็นคนจีนสุบเรื่องเงินไยได้เงินจีนได้ยูไทยไยได้เงินคนไทยได้ยูประเทศเขาอีกแล้วพวกจีนพวกนั้นเป็นยังไงเขาสามารถฮหดได้ โบเสื้อหลือว่ายูย่ๆขอจีเฮดได้เหมันก็ต้องมีผู้ใหญ่ผู้โตกล,ล่ะเอออำนอยให้เขาแถมนั่งฆ่ากันตายทุกมือ้อยูมยมยมยม่ม่องหดก็มีพกยู่มืองหดก็มีเมื่อตั้งแต่ว่ามีน้อยมีหลายเท่านั้นอันนั่งฆ่ากันตายนี่แหละเพราะว่าอย่างคุณบอกลองให้เราแบบลองให้ประเทศลรา,านะ่ะเปิดออกมาเป็นแบบเซรีไหมให้เขาอ่าให้เขาถ่ายคลิปวิดีโอให้เขาลงคลิปวิดีโอตามใจไหมลองให้เขาคอมเมนต์แบบเีรีไหม อย่าพูดนะต้องหลอกคนคอมเมนต์รลอว่าคนเอาคลิปลงไปโพท์ทันบังคับให้เขอองค์มาขอโทษบังคับเอารถตู้ดําไปจอดอยู่หน้าเฮือนเอาเขามาพวกเขามาหันให้ให้อัดคลิปขอโทษแล้วก็บอกเขาว่าทั้งหมดเท่ากับถึงกันเลิกไสนไม่ฟ้งนี่นะอย่าพูดว่าประเทศลาวเป็นเัื่องไหลองมองดูพี่น้องลองเทียบกับประเทศลาวบางดูพพๆกันนั่นแหละดีบดีให้กวกเขาอีกดีบดีให้พวกเขาอีกเพราะว่าระโยลาวสบายหายหู ผู้ใหญ่คืเจ้าหัน่ะก็จะจะถามก็คือกันว่าอันควรให้เปียกที่ตำแหน่งยอดญ่ำมีหน้ามีตาอยู่ในลาวส้มมาเต่ละคนคือว่าอันคือคนคาดการณ์จะใส่คนว่าได้เงียยเนี่ยคือคนบ่มีความหู้่าสั้นซะอาจจะใส่้ามทุนแหงไปแน่น้อยหนึ่งออกมาแต่ละอยยางเขาไม่ออกมาเต่ละอยยากอ้ยาหน้าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศลาวจะพวกเจ้านนเป็หน้าเป็นตาให้กับประเทศลาวหรือว่าพวกเจ้ามีความคิดแบบว่าสร้างอยากสร้างความปั่นนขึ้นมาใส่ประเทศไทยหรือว่าจังไห เจ้าอ,อย่าลืมนะว่าทุกงมื่อนี่พวกเจ้าก็ยังเป็นนี่ไทยคือกันตั้งแต่เป็นนี่น้อยก็จีนฉะนั้นแล้วักษาน้ำใจเขาไว้คนที่เป็นจึงนะครับถึงผู้ใหญ่ในประเทศเจ้าเห็นวะประเทศเพื่อนบ้านเขาเคอยอ่องมาเขียนมาว่าวกพวกเจ้าบ่กยผูดได้เห็นได้เหรอว่าเขามาเขียนมาคอมเมนต์กระทบกระทั่งกับพวกเจ้าบม่ได้มเี่เจ้าเป็นอย่างคือกระทบคือมัด ไปเขียนหรือว่ามาไปสเสาะแซะเลยว่าอ่ายุ่แย่เขาถ้าเป็นผุ้ใหญ่อยู่ในประเทศแล้วมีความคิดตัวนี้ฮะนะนั่งรูซื้อ,อจะเบื้องดูดีก้อนเขาจะเบื้องพวกเจ้าดูดีก้อนเบื้องพวกเจ้าคือคนที่มีความหุ้นแต่เจ้ามาคอมเมนต์แบบนี้ฮะนะมันฮ็ดให้อันหน้าตาของประเทศนั้นเสื่อมเสียเสื่อมเสียอย่างบ่พอได้ แค่ในคนอื่นเขาเบิงพวกเจ้าหันเด็กน้อย